สวัสดีค่ะผมบุรินรุจนะพันธ์นะครับก็ได้พบกับท่านคณบดีนะครับท่านดรสุจิราหาพรวันนี้ก็จะมีคําคถามมาเรียนถามท่านเอามาเล่าสู่กันฟังกับทุกท่านนะครับมาแบ่งปันกันก็เริ่มต้นเลยนะครับอา,อาจารย์ครับหลักสูตรในคณะที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยมีหลักสูตรอะไรบ้างครับค่ะที่เราเปิดรับนักศึกษานะะในปีการศึกษาหน้าเนี่ยก็คือ หลักสูตรปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตแล้วก็หลักสูตรปโทสองหลักสูตรด้วยกันนะคะก็คือหลักสูตรศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการบริหารการศึกษากับหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วหลักสูตรที่จะมีอยู่เนี่ยอาจารย์จะขายให้กับนักเรียนถ้านักเรียนเขามาเรียนแล้วเขาต้องไปประกอบอาชีพจะมีอาชีพอะไรที่เขาสามารถไปทําได้บ้างครับค่ะ คืออย่างหลักสูตรป,อด,ปอดตรีที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะให้นักศึกษาเนี่ยจบไปแล้วก็ไปทํางานในท้องถิ่นเพราะหลักสูตรเนี่ยจะสอดคล้องกับการที่จะบัณฑิตจะออกไปทํางานให้กับท้องถิ่นได้อย่างที่เขาเรียนไปเนี่ยหนึ่งก็คือเขาจะต้องเป็นผู้นําในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะการที่เขาจะไปเป็นผู้นําได้เขาก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานที่จะสร้างตัวเองให้เป็นผู้นําได้อย่างไร แล้วก็การที่เขามีความรู้ในเบื้องต้นในการบริหารจัดการท้องถิ่นโดยเฉพาะการเมืองการปกครองท้องถิ่นเนี่ยสำคัญนะคะการที่เขาจะต้องอทําอย่างไรที่จะทําใหา้ชุมชนในท้องถิ่นนั้นจเจริญก้าวหน้าทั้งต่อ,อครอบครัวเล็กๆนะฮะแล้วก็ต่อชุมชนออกไปจนถึงบ้านเมืองในวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องมี หลับคิดอย่างไรตรงนี้ถือว่าเป็นรัฐศาสตร์อย่างหนึ่งเล็กๆที่เขาจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะนำพาเขาไปประกอบอาชีพและเมื่อเขาเติบโตขึ้นไปในวันข้างหน้าหมายถึงว่าอาชีพการงานตัวเนี้ยมันก็จะเป็นวิชาเบสิกหรือว่าพื้นฐานที่จะทำให้เขาเนี่ยนำเอาไปใช้ในการปกครองท้องถิ่นเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้าได้ ส่วนหลักสูตรอีกสองหลักสูตรซึ่งเป็นปริญญาโทก็ถือว่าต่อยอดนะคะอาจารย์อย่างหลักสูตรรอปรมอหรือว่ารัฐศ,ศาสนาศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยเป็นหลักสูตรต่อยอดสําหรับปตรีรัฐศ,ศาสสนศาสตร์บัณฑิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาเรียนแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะช่วยชาติบ้านเมืองลงเล่นการเมืองต้องการที่จะก้าวหน้านะคะแค่ชุมชนเล็กๆไม่พออาจจะเป็นระดับ เป็นสสก็ได้นะคะเป็นถึงสวก็ได้เพราะฉะนั้นความรู้แค่ระดับปริญญาตรีอาจจะน้อยไปก็ได้แต่ด้วยประสบการณ์เขาก็อาจจะโอเคแต่ในเรื่องหลักทฤษฎีที่จะต้องไปปกครองบ้านเมืองต้องเข้าไปอยู่ในระบบรัฐสภาตรงเนี้ mm hmm. เขาจําเป็นจะต้องมีอะไรที่สามารถทําให้เขาเนี่ยไป ดำเนินชีวิตหรือดำเนินเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองให้มันสอดคล้องเพื่อที่จะนําพาทั้งชุมชนและชาติบ้านเมืองต่อไปได้นะคะหลักสูตรตรงนี้ถือว่าเรามีอาจารย์เด่นๆด,ด้วยนะคะที่มาช่วยสอนของเราแม้กระทั่งนักศึกษาที่จบจากเราไปในอดีตนะคะท่านก็ไปเป็นนายกอบตอ,อบจอเป็นถึงสจสทด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เรียนเชิญ ท่านนายกสวจอต่างๆหรือแม้กระทั่งสสซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีวิทยากรเด่นๆเข้ามาเป็นอาจารย์พิเศษของเราช่วยเราสอนให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีความรู้คือได้รู้ประสบการณ์ของการที่จะเป็นถึงเขาเรียกว่าผู้นำระดับท้องถิ่นหรือผู้นำระดับชาติเนี่ยเขาจะนำพาประ,ประเทศชาติของเราเนี่ยให้ประสบความก้าวหน้าได้อย่างไร อันเนี้ยนี่สำคัญนะคะส่วนอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือหลักสูตรปริญญาโทศึกษา,าศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะสาขาวิชาการบริหารการศึกษาตรงนี้เนี่ยนักศึกษาที่เรียนจากเราเนี่ยเขาก็จะก้าวขึ้นจากที่เป็นครูหรือว่าอาจารย์ในระดับธรรมดาขึ้นไปเป็นผู้บริหารเป็นถึงผู้อำนวยการแม้กระทั่งจะขึ้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสํานักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาของใน จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงหรือแม้กระทั่งในลำปางนี่ก็ตามเนี่ยนะคะก็มาเรียนของเราแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจะไปสอบขึ้นเป็นผู้บริหารได้ตรงนี้หลักสูตรเราเนี่ยรองรับและทั้งสองหลักสูตรของเราเนี่ยได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรารับรองหลักสูตรมานานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงการศาึกษามาเรียนหลักสูตรของเราตรงนี้เนี่ยใน การบริหารการศึกษาของเราเนจบไปแล้วเ,เป็นผู้บริหารเยอะเลยค่ะที่ผ่านมาน,นะคะก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารแม้กระทั่งตอนนี้ซึ่งเพิ่งจบไปหมาดๆเนี่ยฮะเขาก็ไปสอบผู้บริหารแล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอาจารย์ก็แสดงความยินดีไปเรียบร้อยแล้วเป็นรองผอโรงเรียนนะคะสอบเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วก็สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วก็ติดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะได้ชื่อเป็นคนแรกเลยค่ะเขาก็ เขียนขึ้นใน Facebook เฟซบุ๊กนะฮะว่าอาจารย์ขาขอกราบขอบพระคุณที่อาจารย์ได้ช่วยให้ตัวเขาเนี่ยประสบความสําเร็จอาจารย์ก็ยินดีกับนักศึกษาไปด้วยเลยนะฮะเรานี่ก็แอบยินดีลึกๆเลยเน,นะ,ะคะก็ภาคภูมิใจค่ะได้ผลิตมหาบัณฑิตที่เขาเพิ่งจะหมัดหมาดเองนะฮะจบไปยังไม่ถึงสองเดือนเนี่ยก็ไปสอบผู้บริหารเรียบร้อยเลยนะฮะเป็นผู้บริหารได้แล้วนะคะแล้วก็หลักสูตรนี้ฉันก็ขอ รับรองอย่างหนึ่งว่าเรามีคณาจารย์นะคะมีทั้งอาจารย์พิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เรามีอยู่ในมือแม้กระทั่งผู้มนในการสํานักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งผอ,อโรงเรียนต่างๆในจังหวัดลำปางแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้เข้ามาเป็นวิจิกรบรรยายนะคะในท็อปปิกก็คือรายวิชาเนี่ยเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วก็นักศึกษาก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าใครสนใจที่จะามาต่อยอดนะต้องเรียกว่าต่อยอดดีกว่าเพราะหลายคนมีประสบการณ์แล้วนะคะอาจารย์เราก็ไม่อยากจะบังอาจน,นะบางคนก็เป็นถึงพอโรองเรียนแต่ก็อยากจะมาต่อยอดอยากจะได้อาวุีิปริญญาโทนะคะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนว่าทุกคนมาเรียนที่เราแล้วเนี่ยเรียนก็ขอรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วค่ะท่านก็จะได้อะไรจากเราเยอะเลยนะคะ จากประสบการณ์จากคณาจารย์แล้วก็ความมั่นใจแล้วก็อบอุ่นจากอาจารย์ที่เรามีอยู่จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องการทําวิเิน,น,นิพลหรือว่าการค้นคว้าอิสระ mm hmm. ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมีเป้าหมายคือมาเรียนแล้วเนี่ยจะต้องทำอะฮะเขาเรียกว่าเป้าหมายที่บรรลุเป็นระยะระยะเขาเรียกเป็นสังเกตว่า My e s t o n e s คือเรียนไปเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วว่าเราควรจะทําอะไรในเรื่องที่จะต้อง ขึ้นสอบคือเวาลาที่จะสําเร็จเป็นมหาบดินะ์อาจารย์เราไม่แค่ไม่ใช่แค่เรียนเฉยๆจบหลักสูตรเราจะต้องมีการนําเสนอผลงานก็ต้องเรียกว่าผลงานวิชาการในการเรียนก็แล้วกันก็คือวิเชียนิพนหรือการค้นคว้าอิสระนี่แหละ mm hmm. ก็นําเสนอของท่านเผื่อว่าสิ่งที่ท่านค้นพบแล้วเนี่ยมันจะเป็นโมเดลเนาะเป็นแบบแผนที่ท่านจะเอาไปบริหารจัดก,การในวันข้างหน้าท่านเรียนแล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าบางคนอาจจะบอกว่าม,มีประสบการณ แต่จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าประสบการณ์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นทักษะเขาเรียกว่าทักษะในการปฏิบัติงานอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าท่านมาเรียนรู้ทฤษฎีแล้วมันบางทีความรู้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเกิดอยู่ตลอดเวลาท่านอาจจะขาดตรงนี้ไปอาจจะขาดตรงนี้ไปพอท่านมาเรียนรู้จากในห้องเรียนที่อาจารย์ท่านได้บอกเพราะอาจารย์เนี่ยส่วนมากก็ผ่านมาแล้วแล้วอาจารย์ก็เป็นผู้ค้นคว้าทฤษฎีต่างๆในโลกนี้มาให้ท่านด้วย นะคะท่านก็จะมาเรียนกับเราแล้วก็ถ้าเกิดความรู้สึกว่าอ๋อท่านได้เอนนอร่คือท่านได้มีอะไรที่มุมมองที่มันกว้างขึ้นนะคะความรู้เนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ทุกแห่งน,นะเขาเรียกว่าสัพพสถานที่เพราะฉะนั้นท่านก็มาเก็บเกี่ยวตรงนี้อย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นของการเรียนในระดับปริญญาโทนะก็คือท่านมีเน็ตเวิร์กท่านก็จะได้เขาเรียกว่ามีคนรู้จักนะมาเรียนแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหงาคือเราได้รู้จักคนนู้นคนนี้พบาะปะ แล้วเรามีกิจกรรมที่เราจะต้องไปเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะทั้งสหลักสูตรนี่น่าสนใจมากนะครับทั้งรัฐศาสตรสาศาสตร์บัณฑิตรัฐศาสรศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วก็ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตจบไปแล้วนี่บริหารบ้านเมืองได้เลยใช่อันเนี้ยเป็นหลักสูตรที่มันครอบคลุมหมดเลยสามหลักสูตรเนี่ยก็คือหลักสูตรการบริหารจัดการเนาะ ก็เรียกว่าทั้งบริหารเรื่องบ้านเมืองไม่พอเรื่องการศึกษาเนี่ยจำเป็นเพราะว่าการที่เราจะไปบริหารบ้านเมืองได้เราจะต้องบริหารจัดการเรื่องเราจะทำยังไงให้เยาวชนเนี่ยเติบโตขึ้นไปด้วยคุณภาพทั้งความรู้ความสามารถคุณธรรมทั้งประสบการณ์ที่เขาเรียนอยู่กับเราเราก็เหมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนฟูมฟักเขาจนเขาเติบใหญ่ไปเนาะสังกฤษก็เรียกบ r o ดอัเนี่ยก็คือเราจะทำยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นไป จนเขากลายเป็นผู้ที่จะเป็นเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติชาติเนี่ยต้องการคนแบบนี้ในวันข้างหน้านะฮะสิอีก20ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีเยาวชนที่สามารถจะช่วยนําพาประเทศชาติของเราให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งนะคะทั้งในภูมิภาคของเรานอาจารย์ทั้งในระดับสากลโลกด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องสําคัญมากเลยค่ะน่าสนใจมากนะครับวันนี้ผมขอ นิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่าอจบไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านคณบดีพูดถึงกับตูวหลักสูตรเนี่ยมันเชื่อมโยงจะทําให้รู้สึกมั่นใจยังไงรุ่นพี่ก็จบไปมีผลงานต้องไปอะไรหรือเปล่าเราอย,อยากเห็นนะครับอยากเห็นเป็นภาพอีกลักษณะหนึ่งอยากให้ท่านคณบดีช่วยขยายขยายปิดประเด็นเลยว่าเอาละถ้าจะมาเรียน รปรมรปศแล้วก็ศึกษาศาสตร์มาบัณฑิตนะครับมเอ็ดนะฮะท่านกำลังช่วยขยายความสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งครับค่ะอันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะขอบอกนิดหนึ่งนะฮะภายใต้มอเนชั่นของเราเนี่ยนะคะเราเองเนี่ยเราเป็นการผลิตบัณฑิตที่ไม่ใช่แค่เฉพาะให้เขาเรียนรู้แค่ในห้องเรียนนะคะเราเป็นการผลิตบัณฑิตเนี่ยเพื่อให้เขาเรียนรู้เรื่องการเป็นมืออาชีพ มืออาชีพนี่ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเรามองแล้วคุณออกมานี่ก็ต้องเป็นแบบประเภทสําเร็จรูปไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องหลอ่อหลอมด้วยความรู้นําพาไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรอันนี้เนี่ยเรามีบัณฑิตที่จบไปแล้วก็มาหาบัณฑิตที่จบไปนะคะอาจารย์เนี่ยเดินไปที่ไหนเนี่ยบางทีเราก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครต่อใครที่เรียนไปเนี่ยบางทีเราก็คุ้นๆหน้านะคะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าอาจารย์ต้องสวัสดีนักศึกษานะฮะเพราะนักศึกษากลายเป็นนายกกันเต็มไปหมดเลยนะคะ <ไอ S 1> เพราะฉะนั้น,น,นเนี่ยใช่่ะด้วยประสบการณ์ของเขาที่เขามาเรียนหนึ่งก็บอกโอ้อาจารย์ครับผมก็ได้จากที่ท่านอาจารย์สอนด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วผมก็มาบริหารจัดการจากนำพาทฤษฎีต่างๆที่อาจารย์ได้ สั่งสอนอบรมผมในห้องเรียนเนี่ยผมก็ได้นำมาปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่เหมือนกับเขาเรียกบูรณาการให้นักศึกษาเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่สามารถที่จะกลายเป็นผู้นำแห่งอนาคตต้องเรียกว่าเป็นผู้นำแห่งอนาคตแล้วนะคะเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะว่าไม่ใช่แกแต่แค่เขาจบไปแล้วเขาไปทำงานเป็นผู้ปฏิบัติวันข้างหน้าเขาต้องก้าวขึ้นไปเป็นผู้บริหารทั้งในระดับท้องถิ่นระดับชาติ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ภาคภูมิใจมากเลยเพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่สร้างมืออาชีพอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์ชัดเจนมากมืออาชีพเพราะฉะนั้นถ้าท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจจะมาเป็นมืออาชีพผ่านกระบวนการของมหาลาัยนิชันสมัครเข้ามาได้นะครับ <c oughs> ก็ตามข้อมูลที่อยู่ตามเอกสารนะครับ <c oughs> ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านทันบีท่านดออรสุจิราหาผล ครับขอบคุณครับ,บค,ครับบ๊ายบาครับ